ท่านใดต้องการรถเก๋งราคาไม่แพง ในราคาสบายกระเป๋า ออกรถได้น้อย ผ่อนไม่แพง เซลตั้มแนะนำเลยคันนี้เลยครับ Almera E สำหรับวันนี้นะครับเซลตั้มอยู่กับ Almera เกรด E นะครับราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จากราคาเต็มเนี่ย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับโปรโมชั่นตอนนี้ออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับและผ่อนสบายๆเพียง หกพันเก้าร้อย เท่านั้นเพิ่มความคุ้มค่านะครับกับล้อแม็กลมดำที่เราแถมฟรีให้เลยครับพร้อมฟรีและหลังคาดำเพื่อเพิ่มความเท่ด้วยครับ พร้อมออปชั่นจัดเต็มในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเซลตั้มจะมีรถคันไหนมาแนะนำในราคาพิเศษบ้างนะครับกดติดตามกดแชร์และคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ